โอเค สวัสดีทุกๆคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ กับการแคสเกม The Witch House ใน part ที่ 8 ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะ ก็ หลังจากที่ผ่านอะไรมาตั้งนานก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกัน นะฮะ ถึงแม้จะน้อยก็เถอะ แต่ขอขอบคุณนะ ที่พูดที่ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะเลิก cast เกมนะ ผมจะ cast ต่อ นะฮะ เกมต่อไป คิดไว้แล้ว ว่าจะ IF เล่น IF นะ ต่อไปก็ยูเมนิกิ แต่ก่อนที่ผมจะ cast IF ต้องขอ cast เกมสักสองสามเกมก่อน แก้เบื่อนะ ที่จะเล่นเกมแนวนี้ โอเค ไปเลย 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 หลังจากที่ผมเอาตุ๊กตาตัวสีม่วงมานะ ตัวสีเขียวตัวสีแดงก็ ไม่สิ ตัวสีแดงจะขยับเข้ามาใกล้ตัวสีเขียวนะ และเราจะมีรูนี้ให้เราลงไป There's a hole โอเค โดด แน่ใจหรือ โดด part นี้อาจจะสั้นมากเลยนะ โอเค ให้เราเดินไปไหนเนี่ย เดินตรงได้อย่างเดียว วิ่ง เลือด เฮ้ย เลือดแบบในห้องแรกเลยนี่หว่า โอเค เจออะไรเนี่ย Come to my room ยินดีต้อนรับสู่ห้องของฉัน No welcome โอเค อุ้ย ใจกัน อือหือ เฮ้ย แมว ศพแมว โอเค โอเค เปิดประตู อุ้ย ใจเต้นตุบๆเลยตอนนี้ <laughs> พอตอนนี้เราจะจบกันแล้วนะ เตียงที่เต็มไปด้วยเลือด นี้ มีกระจกอยู่หนึ่งบาน มีชั้นหนังสือ เวทมนต์ได้ด้วย โอเค มีไดอารี่ Witch diary The sickness was going to kill me ความป่วย กำลังจะฆ่าฉัน แต่ I took her body from her I live on is her body. ฉันชอบร่างกายของเธอ มันทำนั่นดูสบายดี จริงไหม เพราะ ฉันคือเพื่อน Give me her body. หล่อนเอาร่างกายให้ฉัน เพราะเธอคือเพื่อน So today we are just play more. ทุกวัน ฉันไปหาเธอ ถูกไหมวิโอล่า เฮ้ย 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 อุดงเกะ เฮ้ย สาวไร้ขา พูดว่าอะไร พูดว่าอะไร save save ไฟล์หนึ่ง วิ่งโวย เฮ้ย ประตู ประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ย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  เข้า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 วิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย วิ่ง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 วิโอล่าเร็ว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  โอ้ รอด โอเค ตอนนี้เราออกจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว วิ่งออกมา ดูสิถ้าจำไม่ผิดในตัวเราจะมีไอเทมอยู่ตัว ขวดเล็กๆน่ารัก แล้วนี่มีโน้ตอยู่นะ โน้ตอะไรวะ หยิบขึ้นมา get the letter letter อีกหนึ่ง อ่าน ถึงวิโอล่า ฉันขอโทษ yelling for yesterday yelling คือ ขอแปลก่อน เดี๋ยว yelling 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 นะ โอเค แปลแล้ว yelling แปลว่าโห่ร้อง ฉันขอโทษที่ฉันโห่ไล่เธอเมื่อวันก่อน นั่น origin นั่นเป็นตำนานเก่าแก่ ที่บอกว่าแม่มด Live the forest and kidnap children who were lost there. แม่มดจะอาศัยอยู่ในป่า และเด็กคนหนึ่งจะหลงมาที่นี่ Your friend house and very near the forest, so I want about you. เพื่อนของคุณ เพื่อนของเธอ ชื่อว่าอเลน ถูกไหม หรือดอน เพื่อนของเธอชื่ออเลน อเลนคือใคร อย่าบอกนะอเลนคือยายผู้หญิงคนเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้ทางมัน โอเค เมื่อกี้ แคมตาเซียเกิดอาการ critical อีกรอบนะฮะ รู้สึกว่าได้ผลจะเต็มแล้ว ก็นะ ก็ต้องขออภัยนะที่ต้องตัดฉากมาอีกที แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ โอเค เมื่อกี้อ่านไปแล้ว เอานี่แล้วกัน อ๋อ โอเค บรรยากาศได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ฝนก็ตก โอเคเราไปดีกว่า เดิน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  วิ่งกันแล้ว เดี๋ยวจะมีตัวอะไรโผล่มาอีก เกมนี้ชอบหักมุมอะไรง่ายๆด้วย แต่มันไกลอย่างวะ โอ้ เดี๋ยว มันใครอะ พ่อใช่ไหม หรือว่าแฟน ใคร วิโอล่าเหรอ ฮึ วิ่งมา อ๋อ พ่อของวิโอล่า Is that you ไปไหนมา วิโอล่า เธอปลอดภัยไหม บาดเจ็บตรงไหนไหม เมื่อกี้เสียงรถนะฮะ โอเค ต่อกัน Well thank goodness โอ้ ดี ดีแล้วที่ไม่เป็นไร อะไรประมาณนี้นะ โอเค เก็บปืน พ่อของวิโอลาได้บอกกับวิโอลาว่า วัน the way but pretty late เธอมาช้า so I'm been sharing ฉันหาเธอในป่าตั้งนานนะ I'm just glad you okay แต่ก็ดีแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ฉันหวังว่าเธอจะกลับมาอย่างปลอดภัย Let's get home all the rain กลับบ้านกันเถอะ ฝนกำลังตกอยู่ เดี๋ยวเป็นหวัด อะไรประมาณนี้ และเอ้ย เฮ้ย หักมุมกันดื้อๆอย่างนี้หรือ นั่นไง อาเลนใช่ไหม วิโอลา อะไรนะ โอ้ ทำอะไรวะ เฮ้ย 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 มันมีตาเหรอวะ เฮ้ย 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 เร็วไปไหม เร็วไปไหม อุ้ย วิโอลา หลบข้างหลัง เปียง หัวหลุดเลย อู้ สองช็อตด้วย shotgun คู่ hunting shotgun เข้าหน้า และหล่อนก็ตาย จากตรงนั้น และศพก็ค่อยๆหายไป ด้วยเวลาที่ค่อนข้างนานเท่าไหร่ โอเค เรื่องก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสแต่มีรอยเลือดอยู่บนพื้น วิโอลาได้เดินมาข้างพ่อ พ่อได้ลดปืนลง และพ่อได้มาพูดกับวิโอลาหรือเปล่า เดินกลับไปดิ โอ้ จบสักที เสียงมีคนเดินอยู่บนหญ้าเหรอ อยู่ในป่าเนาะ โอเค ก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับเกม The Witch House หวังว่าถ้าเกิดมันมีเกมแบบประมาณว่า Witch House เนี่ยแหละ แต่มันภาพสวยนะ ผมว่าหลอนแน่เลย โอเค วิโอลาได้หันกลับไปที่บ้านหลังนั้น เธอได้สงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ พอเรียกกลับไป โอเค เดินกลับ Sound Effect Effective Sound The Code Nete The Matchmaker โอ้โห สวยจริงๆ เจ๋งเจ๋งเจ๋งจบได้สวยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้อยู่ ยังไม่รู้หรือว่าอาเลนคือใคร ใช่ผู้หญิงคนเมื่อกี้หรือเปล่า โอเค แต่ผมยังไม่จบหรอกนะ ผมว่ากะจะเล่นต่ออีกหน่อยนึง เพราะจะมีอะไรที่คาใจอยู่ ซึ่งนั่นคือ เฮ้ย แมว เฮ้ย แมว จบบริบูรณ์ โอเค แต่ยังไม่จบหรอกนะ โอเค มีต่อแน่ๆ